Timeline ของการผังเมืองในประเทศไทย มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะ ก็ด้วยภารกิจอะไรบางอย่างนะครับ ก็ได้รับมอบหมายให้ไปไล่ดูซิว่าการผังเมืองของประเทศไทยเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาอย่างไร และมีประเด็นอะไรระหว่างบรรทัดในช่วงของวิวัฒนาการนั้นบ้าง ก็ต้องย้อนกลับไปสืบค้นครับว่าณเวลานี้เรามีตัวตั้งว่าเราเป็นเมืองแบบสากลแล้ว และคำว่าเมืองแบบสากลเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเมื่อไหร่ สำหรับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ การเป็นเมืองแบบสากลเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่สามต่อกับรัชกาลที่สี่ เราก็คุ้นเคยนะครับว่าณเวลานั้นเนี่ยมีฝรั่งเข้ามาปักหลักปักฐานในประเทศไทย เราเคยได้ยินชื่อคุ้นเคยครับหมอแบดรี่หมอเฮาส์ต่างๆที่เข้ามาในฐานะหมอสอนศาสนา แล้วก็มาพร้อมกับวิธีการรักษาโรคนะครับ เพื่อตั้งสถานรักษาพยาบาล มีวิธีการให้การศึกษานะครับในรูปแบบของสากล และมีเทคนิคอื่นๆ เช่นเทคนิคการพิมพ์และอื่นๆเข้ามา ก็ทำให้มีความรู้ในการพัฒนาพื้นที่เมืองแบบสากลติดตัวเข้ามาด้วย ผนวกกับในเวลาเดียวกันครับ กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยขยายตัวขึ้นเป็นอย่างมาก มีประชากรเพิ่มขึ้น มีเรื่องของการค้าขายที่มีความรุ่งเรือง มีขนาดของพื้นที่ต่างๆที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ประสานกันพอดี ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อจะไปสู่เมืองแบบสากล ไม่ว่าจะเป็นการตัดถนนเจริญกรุงนะครับ การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้า การประปานะครับ การรถไฟ การไปรษณีย์โทรเลข การจัดการของเสียมีเรื่องของพรบการจัดสะอาดในพระนคร เพื่อจะดูแลเรื่องของการจัดการของเสียทั้งจากครัวเรือนแล้วก็ส้วมของเอ่อคนที่อยู่ในเมืองนะครับ แต่ว่าในสมัยรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า และก็รัชกาลที่หกเนี่ยยังเป็นการ ตามหลังการพัฒนา แล้วก็ทำเป็นชิ้นๆ ก็คือ อ้าว มีปัญหาตรงนี้ หรือว่ามีคนต้องการพื้นที่ตรงนี้ ต้องการถนนตรงนี้ก็ตัดถนนหนึ่งสาย มีแนวทางในการที่จะ เอ่อ ทำการสร้างวังอีกแห่งหนึ่งนะครับ เช่นจะสร้างพระที่นั่งอนันตสมาคม อ้าว ก็ตัดถนนราชดำเนินและอื่นๆ ที่จะเป็นองค์ประกอบแต่ละชิ้นในการพัฒนา แต่ว่ายังไม่มีสิ่งที่เป็นผังรวมหรือแผนแม่บท ในการพัฒนาพระนครซึ่งเป็นเมืองแห่งแรกของประเทศไทยที่กลายเป็นเมืองแบบสากล แต่พอมาถึงในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ก็เริ่มมีแนวคิดที่จะมีการวาง ผังเมืองแบบสากลขึ้นมา โดยพิจารณาถึงเมืองทั้งหมดว่ามีองค์ประกอบต่อเนื่องกันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ของเมืองและนำไปสู่การจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานและแผนการพัฒนาอย่างเหมาะสม ต้นทางมาจากการที่พระองค์ท่านนะครับรเจ็ดเนี่ยจบการศึกษามาจากภาคพื้นยุโรป เพราะฉะนั้นท่านก็คงเคยเห็นการวางผังเมือง แล้วก็การเห็นภาพรวมของเมืองในภาคพื้นยุโรปที่ท่านเคยมีประสบการณ์มานะครับ แล้วก็ปรากฏว่าตัวของกระทรวงกฎหมายหรือว่าตัวของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้ยื่นขอพระราชทานพื้นที่บริเวณถนนหน้าหาเผยบริเวณใกล้ๆศาลหลักเมืองนะครับ เพื่อสร้างโรงเรียนกฎหมายณเวลานั้น พระองค์ท่านเห็น คำร้องตัวนี้ก็เกิดฉุกคิดขึ้นมาได้ เอ๊ะ มันคืออาคารสาธารณะครับ รองรับนักเรียนประมาณ สองร้อย คน ท่านก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ มีอาคารสาธารณะขนาดใหญ่ขนาดนี้ สองร้อย คนนับว่ามากนะครับ ในเวลานั้นที่คนไทยยังมีไม่ไม่ได้เยอะเท่าทุกวันนี้เนี่ย สองร้อย คนถือว่าเป็นอาคารใหญ่ทีเดียว ท่านก็สงสัยว่า เอ๊ะ การทำอาคารสาธารณะใหญ่ขนาดนี้ต้องมีการเดินทางเข้าออกเนาะของคน แล้วก็จะส่งผลกระทบถึงพื้นที่รอบๆอย่างไร แล้วก็ท่านก็คิดว่าควรจะมีการเตรียมการหรือวางผัง พระนคร เพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเอาโรงเรียนกฎหมายเนี่ยเป็นจุดคิกออฟหรือจุดเริ่มต้นต่อแนวความคิดที่จะมีแผนผังพระนคร พระองค์ท่านก็เลยตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่ง เรียกว่าคณะกรรมการแผนผังพระนคร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เพื่อที่จะมาเตรียมการในการทำแผนผังพระนคร แน่นอนว่าคณะกรรมการชุดนั้นเนี่ยก็คือสะท้อนเอาสถานการณ์หรือความจำเป็นของเมืองณเวลานั้น แน่นอนครับตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจัดการอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญกับประเด็นที่เป็นอยู่ขณะนั้นนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ชัดเจนเลยครับ คณะกรรมการมีอยู่เจ็ดท่าน ห้าในเจ็ดเป็นคนไทย แล้วก็ห้าในเจ็ดนั้นเนี่ยล้วนแต่เป็นคนที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการเมืองและการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของเมือง ก็เป็นช่างทั้งหลายครับ ช่างทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการสร้างรถไฟ การสร้างนู่นสร้างนี่สร้างอาคาร แล้วก็มีท่านอธิบดีกรมนคราธร ที่เป็นคนบริหารจัดการเมืองนะครับ ทำหน้าที่เหมือนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครณเวลานี้ครับ ก็อีกสองคนครับ เป็นแพทย์แผนปัจจุบัน ซึ่งเป็น หมอชาวยุโรปนะครับ ก็แสดงประเด็นสำคัญครับ ก็คือเมืองณเวลานั้นมีมีปัญหาเรื่องของสุขอนามัย ก็เลยเชิญหมอเข้ามาเป็นคณะกรรมการเพื่อที่จะดูแลเรื่องสุขอนามัย ในภาพใหญ่ของเมือง ไม่ใช่แค่ใครเจ็บป่วยก็ไปรักษาคนคนนั้นเท่านั้น แต่นี่จะมาดูว่าเรื่องของสุขอนามัยของเมืองเป็นอย่างไรนะครับ แต่น่าเสียดายที่คณะกรรมการแผนผังพระนครมีการประชุมแค่สามครั้ง แล้วไม่ได้เดินต่อ จบสุดท้ายด้วยการเหมือนกับเขียน ที โอ อาร์ ครับ เขียนข้อกำหนดว่าจะทำแผนผังพระนครเนี่ยต้องมีวิธีการและมีฐานข้อมูลอะไรบ้าง และใครควรจะเป็นคนทำ แล้วจบแค่นั้นก็คือเอาเรื่องนี้ ทำขึ้นทูลเกล้านะครับไปที่รอรอเจ็ดแล้วก็พระองค์ท่านก็มีพระบรมราชวินิจฉัยว่ายังไม่พร้อมที่จะทำก็พักเอาไว้ก่อน แต่ movement ต่อจากนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับเรามีร่างนะครับฉบับร่างร่างพรบเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แน่นอนว่าก็คือณเวลานั้นในสมัยรห้าเนี่ยมีการตั้งสุขาภิบาลแล้วนะครับแล้วก็มีการตั้งเทศบาลต่อเนื่องตามมาแต่ว่าจะมีกฎหมายพรบเทศบาลเพื่อที่จะให้มีเทศบาลเกิดขึ้นในเมืองสำคัญทั่วประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่เจ็ด แล้วมีหมวดหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆกับการผังเมืองคือหมวดสิบสาม หมวดสิบสามเนี่ยพูดถึงการผังเมืองทั้งหมวดเลยครับแล้วก็บอกว่าเทศบาล จะต้องวางผังเมืองดังนั้นดังนี้ เพราะฉะนั้นการผังเมืองเนี่ยมีความชัดเจนแล้วครับว่าต้องการ master plan ในภาพรวมของการผังเมืองมาตั้งแต่สมัยรเจ็ดนะครับตั้งแต่แผนผังพระนครสองสี่เจ็ดหนึ่งร่างพรบเทศบาลสองสี่เจ็ดสามแต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงการปกครองครับทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักหมด แต่ว่าก็มีกฎหมายผังเมืองฉบับแรกของประเทศไทยขึ้นมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ชื่อว่าพรบการผังเมืองและผังชนบทพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็ใช้งานเรื่อยมาครับแล้วก็มีพรบผังเมืองฉบับที่สอง ก็คือพรบการผังเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วฉบับที่สองเนี่ยก็มีการแก้อีกหลายครั้งนะครับปรับปรุงแก้ไขเขาเรียกว่าพรบการผังเมือง วงเล็บฉบับที่สองนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็วงเล็บฉบับที่สาม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็วงเล็บฉบับที่สี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือใช้พรบการผังเมือง สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยเป็นแกนหลักแล้วก็มีการปรับแก้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตามพลวัตของเมืองตามวิธีคิดวิธีการในการพัฒนาเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปครับจนมีพรบการผังเมืองฉบับสุดท้ายที่ใช้อยู่ณปัจจุบัน คือพรบการผังเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าใน การพิจารณาทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นว่าพรบผังเมืองกฎหมายผังเมืองและ movement ของการผังเมืองในประเทศไทยเนี่ยกฎหมายจะเป็นอย่างไรก็ถูกทิ้งไว้ข้างหนึ่งก่อนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเราเนี่ยคือในช่วงเวลาที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีกฎหมายมาตั้งแต่ สองสี่เก้าห้า เริ่มคิด การผังเมืองในฐานะ Master Plan มาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ตามทีเถอะ แต่ว่าการพัฒนาเมืองของเราเนี่ยไม่ได้ ตามกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเหมาะสมเมื่อเทียบกับสากลโลกนะครับ ผมขออนุญาตเปรียบเทียบว่าใน movement ของการ วางผังเมือง และการพัฒนาเมืองแบบสากลโลกเนี่ยเขามีสองช่วงเวลาที่ต่อเนื่องกัน ในช่วงเวลาแรกครับ เริ่มตั้งเมืองใหม่ๆเนี่ยแน่นอนว่าการเป็นเมืองแบบสากลของประเทศอื่นในภาคพื้นยุโรปในตัวของประเทศอเมริกาเนี่ยเกิดก่อนเราอยู่แล้วล่ะ เราเกิดทีหลังนะครับแต่ว่าการเกิดขึ้นในช่วงเวลาเกิดขึ้นทุกคนก้าวแรกก้าวคล้ายๆกันหรือก้าวแบบเดียวกันเสมอ แม้ว่าเวลาจะต่างกันก็ตามนะครับ ก้าวแรกเนี่ยสิ่งที่ทำโดยปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็คือเมืองขยายตัวเพิ่มมากขึ้นแล้วก็วิถีชีวิตของคนก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมีไม่ว่าจะเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมการค้าการบริการนะประชากรที่มีขนาดเล็กกลายเป็นมหานครใหญ่หรือกลายเป็นเมืองขนาดใหญ่ขึ้นมา สิ่งที่จะต้องทำในอย่างแรกก็คือว่ามันมีปัญหาครับเรื่องของสุขอนามัยข้างหนึ่งเนาะเราได้ยิน Black Death นะครับ ไข้ดำหรือว่าเรื่องของกาฬโรคที่ฆ่าคนไปครึ่งหนึ่งของภาคพื้นยุโรปรสี่ก็เกิดโรคหาหรือโรคอหิวาตกโรคขนาดใหญ่ ขึ้นในกรุงเทพคนตายหลายหมื่นคนในช่วงแรกของการเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมากเนี่ย ก็คือมีข้างหนึ่งคือปัญหาเรื่องสุขอนามัย อีกข้างหนึ่งครับ โครงสร้างพื้นฐานยังไม่พอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการในยุคแรกคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน สร้างโครงสร้างพื้นฐานให้เพียงพอต่อความต้องการในการใช้ชีวิตอย่างได้มาตรฐานของประชาชนก่อน เพราะฉะนั้นในช่วงแรกสิ่งที่ ในโลกทำก็คือรัฐมาทำครับ รัฐเนี่ยลงทุนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดนะครับตัดถนนทำไฟฟ้าประปาทำระบบสื่อสารทำระบบท่อระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมจัดการของเสียในเมืองต่างๆให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ในช่วงแรกและ ต้องพัฒนาต่อเนื่องไปในอนาคตด้วยเพราะว่าประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับประชากรเมืองไม่มีโอกาสที่จะลดลงโดยเฉพาะยิ่งในมหานครต่างๆเพราะฉะนั้น ก็ต้องมี Master Plan ที่เรียกว่า Urban Plan หรือว่า Urban Comprehensive Plan นะครับเพื่อจะบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนมีประชาชนไปตั้งถิ่นฐานแบบไหนอยู่ตรงไหนเพื่อจะได้รู้ demand ที่รัฐจะจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานไปให้ แบบเดียวกันเลยครับ ในแผนผังพระนครพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็มีคณะกรรมการสองข้างนะครับข้างหนึ่งคือนายช่างอีกข้างหนึ่งคือหมอก็หลักการเดียวกันครับก็คือต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานเมืองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่คน ต้องการใช้เรื่องของสาธารณะไม่ว่าจะเป็นคมนาคมขนส่งสาธารณะในนามของสาธารณูปโภคและในนามของสาธารณูปการรห้าสร้างโรงเรียนสร้างสถานรักษาพยาบาลสร้างถนนสร้างรถไฟสร้างประปาสร้างระบบสื่อสารและอื่นๆขึ้นมากมายนะครับก็เป็นเรื่องปกติรัฐจะลงทุนตรงนี้หรือแม้กระทั่งนะครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับแรกของประเทศไทยประมาณ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ย ก็มอตโต้ก็ชัดเจนครับน้ำไหลไฟสว่างทางถึงก็คือสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อจะรองรับ ความต้องการของประชาชนที่เพิ่มขึ้นทั้งเรื่องของคุณภาพชีวิตเรื่องของการผลิตและเรื่องของการค้าต่างๆให้มากขึ้นเท่านั้นเอง คำคำสำคัญคือ ต้องสร้างให้พอ อันเนี้ยคือจุดหนึ่งแล้วพอข้ามถึงเวลาต่อไปเมื่อโครงสร้างพื้นฐานต่างๆพอแล้วเนี่ยแน่นอนความมั่งคั่งก็เกิดขึ้น ความมีอายุยืนแล้วก็สุขอนามัยที่ดีของประชาชนก็เกิดขึ้นเพราะมีโครงสร้างพื้นฐานเพียงพอและสุขอนามัยดีขึ้น เมืองก็ยิ่งขยายขนาดใหญ่ขึ้นอีกเพราะว่าอยู่ในเมืองแล้วทั้งเศรษฐกิจดีนะครับมีโครงสร้างพื้นฐานเอื้ออำนวยต่อการพัฒนาการทางเศรษฐกิจแล้วก็มีสุขภาพดีนะครับเข้าถึงเอ่อเรื่องของตัวของบริการสาธารณะที่ทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงทั้งป้องกันการเจ็บป่วยคือมีท่อระบายน้ำการจัดจัดเก็บขยะที่เหมาะสมมีสวนสาธารณะให้เราออกกำลังกายและเมื่อเจ็บป่วยแล้วก็มีโรงพยาบาลที่จะรักษาเราให้หายป่วยได้นะครับแต่ในยุคที่สองก็คือยุคปัจจุบันนี้แหละครับ ก็คือเมื่อเมืองพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย รัฐก็ถอนตัวออกมาครับ จากเดิมเคยเป็น leader เคยเป็นคนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานชี้นำหมดเลยว่าเอาเตรียมโครงสร้างพื้นฐานไปอย่างนี้นะประชาชนไปพัฒนาตัวเองตรงนี้ตรงนี้ เมื่อพอแล้วตอนนี้ เปลี่ยนเป็นเอกชนเป็นคนพัฒนานะเอกชนจะเข้ามาเก็บเกี่ยว ผลประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานนั้นและทำการพัฒนาพื้นที่ของตัวเองเพื่อสร้างสู่ความมั่งคั่งเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของตัวเองดีขึ้นแล้วก็เอกชนก็จะมารับหน้าที่ ในการ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่อจากรัฐบาล เพราะว่ารัฐบาลทำพื้นฐานใช่ไหมครับไม่ว่ายากดีมีจนใช้โครงสร้างพื้นฐานได้มาตรฐานแล้ว แต่ว่าเหนือไปกว่านั้นเพื่อให้เศรษฐกิจดีเพื่อให้คุณภาพชีวิตดีกว่าค่าค่ามาตรฐานคือค่าขั้นต่ำเพราะว่าไม่ว่ายากดีมีจนต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ได้เอกชนก็เข้ามาครับ ช่วยขยายความสามารถของเศรษฐกิจและสังคมผ่านโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาโดยภาคเอกชนทั้ง เอกชนพัฒนาเองหรือเอกชนช่วยรัฐในการพัฒนาแล้วก็ทำให้รัฐเนี่ยมีกลไกในการควบคุมราคาของภาคเอกชนเพื่อให้ คนที่ ไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะจ่ายในราคาของเอกชนได้เนี่ยสามารถเข้าถึงบริการได้เช่นกัน อันนี้ก็เรื่องปกติครับ แต่ว่าสองช่วงนี้รัฐเป็นผู้นำทำมาตรฐานขั้นต่ำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีโอกาสทางเศรษฐกิจที่เหมาะสมแล้วเนี่ยขั้นที่สองเอกชนขยายต่อจากนั้นไปโดยมีฐานของรัฐเป็นหลัก ย้อนกลับมาดูประเทศไทยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไอ้ขั้นที่หนึ่งของเราที่รัฐจะต้องเตรียมโครงสร้างพื้นฐานให้เพียงพอเนี่ยมันยังไม่สำเร็จเลยครับ มันยังไม่สำเร็จเลย แม้เอาง่ายๆว่าถนน ในกรุงเทพเนี่ยพื้นที่ถนนเนี่ยมีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เมืองซึ่งมาตรฐานโลกเนี่ยบอกว่า ในมหานครเนี่ยต้องมีพื้นที่ถนนไม่น้อยกว่า สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงจะเป็นเมืองที่พอจะเดินทางสะดวกบวกกับ ระบบคมนาคมขนส่งที่ดีมากๆนะยิ่งมีใกล้ สิบห้า เท่าไหร่เนี่ยยิ่งมี ใกล้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่เนี่ยยิ่งต้องมีระบบคมนาคมขนส่งบนรางที่ดีมากๆเพื่อที่จะมาชดเชยพื้นที่ถนนที่มีน้อยมากนะครับแต่ของเราเนี่ยมีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าในช่วงที่ผ่านมา ขั้นที่หนึ่งที่รัฐต้องเตรียมโครงสร้างพื้นฐานให้พอเนี่ยไม่พอเลย เก็บขยะก็ไม่หมดครับขยะในกรุงเทพเนี่ยเหลือเก็บไม่หมดอยู่เนี่ยประมาณสามสิบตันต่อวัน เนาะ การเข้าถึงตัวของบริการสาธารณะใครเคยไปโรงพยาบาลของรัฐก็จะรู้ว่ารอนานแค่ไหนนะครับ จนประชาชนรอไม่ไหวอ่ะไม่ทุกข์ทรมานมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงเจ็บป่วยตายไปก็ต้องหนีไปจ่ายเงินให้โรงพยาบาลภาคเอกชน เพราะฉะนั้นขั้นหนึ่งของประเทศไทยเนี่ย ยังไม่สำเร็จเลยครับแล้ว คนไม่รอขั้นสองครับการพัฒนาของโลกแล้วก็ความต้องการของตัวของประชาชนไม่ได้รอขั้นหนึ่งจนเสร็จนะครับวิถีเราไปถึงขั้นสองแล้ว การค้าการขายนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยประเทศไทยกลายเป็นเมืองที่กลายเป็น World City ไปแล้วอะกรุงเทพเนี่ย แต่ว่า ไอ้ขั้นหนึ่งเรายังไม่เสร็จเลยเจอขั้นสองแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นก็คือว่าเราเนี่ยยังไม่มีพื้นฐานที่ได้มาตรฐานเลยแต่ด้วยพลวัตของโลกพลวัตของประชาชนพลวัตทางเศรษฐกิจพลวัตและอื่นๆอีกมากมายเนี่ยที่เราต้องกระโดดเข้าไปอยู่ในขั้นสอง อย่างที่ขั้นหนึ่งที่เป็นฐานยังไม่พร้อมเลยนี่คือปัญหาใหญ่ๆครับเพราะว่าตอนนี้ภาคเอกชนเข้ามาร่วมในการพัฒนาต่างๆมากมายเนอะไม่ว่าจะเป็นรับสัมปทานในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าระบบสื่อสารนะครับและอื่นๆที่ภาคเอกชนเข้ามาต่อยอดตรงนี้เพื่อให้มันขยับขึ้นไปได้เกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่รัฐจะทำให้เพื่อให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันสมฐานะกับความเป็นประเทศไทยและกรุงเทพเมื่อเทียบกับเมืองอื่นๆในในโลกเนี่ย แต่ว่า พอฐานมันไม่พอครับฐานมันไม่ดีข้างบนมันก็ขยับไปไกลไม่ได้เพราะว่ามันก็สั่นคลอนนะครับมันคงไม่ถึงขั้นล้มลงมาหรอกแต่ว่าข้างล่างเมื่อฐานมันไม่แน่นไม่ครบเนี่ยมันก็สั่นคลอนครับเราจะพัฒนาได้ยังไงในเมื่อถนนเราก็ยังมีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ รถก็ติดมากๆจนทำให้การลงทุนต่างๆผู้ที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเขาก็กังวลว่ารถติดเนี่ยจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคต่อการติดต่อกับลูกค้าของเขาหรือเปล่าเนาะคนทำงานเองนะครับคุณภาพชีวิตก็แย่เพราะว่า เอ่อ เสียเวลาอยู่บนรถติดเป็นเวลานานแทนที่จะได้พักผ่อนอยู่บ้านอย่าง มีความสุขนะหลังจากเคร่งเครียดกับการทำงานก็ไม่สามารถทำตัวนั้นได้เพราะฉะนั้น ปัญหาตัวนี้ทำให้เราไม่สามารถที่จะขยับ สู่การเป็นเมืองระดับโลกตาม Timeline ต่างๆที่เราควรจะเป็นเนาะถ้าเราเดินมาแบบนี้แล้วประเทศไทยเนาะในช่วงที่หนึ่งรัฐไทยได้ทำโครงสร้างพื้นฐานให้เพียงพอแล้วเนี่ย เราก็จะก้าวเข้าสู่ช่วงที่สองคือเอกชนเข้ามาต่อยอดอย่างสะดวกมีประสิทธิภาพมีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงเพราะฉะนั้นถามว่าทำยังไงไม่ใช่แค่ยกตัวอย่างมาเฉยๆชี้ปัญหาแล้วก็บอกว่าเออสะบัดคนไปเนาะไม่ได้ชี้วิธีการในการแก้ปัญหาทุกคนฟังแล้วก็ รับรู้ปัญหาแต่ทำอะไรต่อไม่ได้จริงๆแล้วสิ่งที่ต้องทำคู่ขนานณเวลานี้ก็คือว่า ข้างหนึ่งรัฐยังต้องไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจำเป็นทั้งหลายโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเนื้อภาคเอกชนเข้ามาแล้วเนี่ยต้องอาศัยประโยชน์ หรือเอ่อการร่วมมือกับภาคเอกชนโดยที่รัฐเปลี่ยนตัวเองครับจากเดิมที่เคยเป็นคน ขับเคลื่อนทั้งหมดกลายเป็นให้ภาคเอกชนมาช่วยโดยที่รัฐลงทุนช่วยอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการช่วยในเชิงของกฎหมายการช่วยในเชิงของการให้ที่ดินของรัฐ ในการตัดถนนไม่ใช่ไปเอาของประชาชนทั้งหมดอุทิศพื้นที่ของรัฐขึ้นมาก่อน อุทิศทรัพยากรของรัฐแล้วให้เอกชนทำไปพร้อมกันเลยทั้งส่วนที่รัฐจะต้องทำเพื่อให้มีมาตรฐานขั้นต่ำของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วให้ภาคเอกชนบวก plus เข้าไปในส่วนที่เป็นขีดความสามารถในการแข่งขันของฐานานุภาพของกรุงเทพ และตัวนี้รัฐต้องเข้าไปช่วยเติมเต็มในส่วนที่มันเป็นหน้าที่ของรัฐแล้วรัฐทำไม่ได้ครบสมบูรณ์ ต้องอาศัยการตกลงกันและต้องอาศัยความร่วมมือกันเป็นอย่างมากแทนที่จะบอกว่าภาคเอกชนมาเก็บเกี่ยวหรือมาพัฒนาต่อยอดไปไม่ได้ครับเอกชนต้องเข้ามาช่วยในช่วงต้นตั้งแต่ฐานขึ้นมาจนถึงระดับมาตรฐานแล้วตัวเองก็พัฒนาต่อจากนั้นด้วยแต่รัฐก็ต้องเข้ามาเติมหรือลดอุปสรรคหรือให้ความช่วยเหลือทั้งโดยตรงและโดยอ้อมกับตรงนั้น เป็นเรื่องยากครับเป็นเรื่องยาก แต่ว่าก็ต้องทำเพราะไม่งั้นเราก็ไม่มีเอาง่ายๆว่าถ้าเรายังมีถนนแค่นี้ไม่มีทางที่เราจะเป็นขีดความสามารถในการแข่งขันกับมหานครอื่นๆได้เพราะมันติดเกินไปครับ ถนนไม่พอเนี่ยเราอาจจะยกตัวอย่างว่าโอ้เมืองหลายๆแห่งในโลกเนี่ยเอ่อรื้อทางด่วนรื้อถนนออกทำเป็นทางเดินทำเป็นคลองทำเป็นสวนสาธารณะ ย้อนกลับไปดูก่อนครับเมืองเหล่านั้นที่พูดถึงเนี่ยมีสัดส่วนถนนเมื่อเทียบกับพื้นที่เมืองไม่มีเมืองไหนน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือถนนพื้นฐานเขาพอแล้ว ช่วงที่หนึ่งที่รัฐทำเขาทำจนพอเหลือเกินเขาเลยตัดออกบอกว่าตัดออกก็ไม่ส่งผลกระทบต่อรถติดเพิ่มขึ้นเพราะถนนมันมีพอ ไม่มีที่ไหนในโลกครับถนนมีไม่พอคำนวณ run ภาพอนาคตของตัวของระบบการจราจรออกมาเอาถนนเส้นหนึ่งออกไปเป็นสวนสาธารณะหรือเป็นคลองแล้วรถติดเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่มีใครเขายอมทำครับ แต่ว่าที่เขาทำแบบนั้นได้ที่เราเห็นว่าโอ้คลองชองเกเชินนะครับ สะพานหลายๆแห่งหรือว่าสวนหลายๆแห่งในยุโรปในตัวของประเทศอเมริกาเนี่ยที่เขาเราชื่นชมว่ารื้อถนนออกไม่เอาถนนไม่เอาทางด่วนแล้วเพราะถนนที่มีอยู่เส้นอื่นเขาพอครับไม่ได้เขาไม่ไม่ได้มีถนนแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แบบของบ้านเราเขามี ยี่สิบ เขาเลยเอาออกได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องย้อนกลับมาตัวนี้ก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำให้พอครับโดยที่เอกชนกับรัฐต้องช่วยกันแล้วเอกชนก็ต่อยอดไปพร้อมกัน ในเวลาที่ทำพื้นฐานเลย ก็หวังว่า Timeline ตัวนี้แล้วก็การชี้ประเด็นปัญหาจะทำให้เราสามารถขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้องทำทุกอย่างให้พอครับถนนให้พอให้เดินทางสะดวกมีสถานรักษารักษาพยาบาลเพียงพอต่อความต้องการของคนทั้งในเมืองและทั้งในประเทศเพื่อที่จะให้เขาไม่ต้องเสียเวลารอคิวนานเข้าถึงตัวของบริการพื้นฐานอย่างเหมาะสมนะครับมีไฟฟ้าประปามีโครงสร้างพื้นฐานเก็บขยะได้หมดสักทีไม่ใช่เหลือวันละสามสิบตันแล้วก็ซ่อนๆกันอยู่แบบนี้นะครับยังไงพื้นฐานก็ต้องพอก่อนแต่ต้องทำคู่ขนานกันไปวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วหวังว่าเราจะสามารถมี Timeline ที่ทัดเทียมกับมหานครทั้งหลายในโลกได้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ